โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอเนาะ หลวงพ่อเงินนะครับ กรุวัดขวางนะครับ พิมพ์ เอ่อ พิมพ์ฐานสูงนะครับ นิยมฐานสูงเนาะนะครับ อ่า เห็นไหม หรือว่าเรียกอีกบล็อกนึงก็คือบล็อกหัวหลุมนะครับ เนี่ยท้ายทอยอะไรตรงนี้นะครับ จะเป็นหลุมๆเนาะนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อขันลงหินนะครับ อาจจะพบไม่บ่อยนักเท่าไหร่ นะครับ ในการ เอ่อ ศึกษานะครับ หรือว่าในท้องตลาดนะครับ อย่างแรกนะครับให้ชม รอบๆองค์นะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ นะครับ สีโลหะนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าซีด แห้งซีดมากนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมลักษณะนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ เป็นหลุมนะครับ เขาเรียกว่าหัวหลุม นะครับ พิมพ์นี้เนาะ คุณลองดูนะครับ ความคมความตึงนะ ความ คมชัดนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ อย่างที่บอกเนาะ พระโบราณ นะครับ ไม่ใช่พระเหวี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็น หนึ่ง รูปร่างนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะรัดตัวนะ จะรัดตัวรัดแน่นนะครับ เอ่อ ดูนะครับ เอาดูใต้ฐานนะครับ เห็นไหม นะครับ คุณสังเกตนะครับ มีรอยตะไบอยู่เนาะนะครับ แต่มันไม่คม นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวองค์พระเนี่ยไม่คม นะ ไม่คม ไม่ตึงนะครับ ถึงจะเป็นพระหล่อโบราณได้นะครับ อ่ะ ลองมาดูขยายใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างแรกที่จะให้สังเกตนะครับ คุณลองดูโลหะนะครับ โลหะอย่างที่บอกนะครับ ต้อง ปรากฏภายในโลหะ เอ่อ ภายในองค์พระเท่านั้น นะครับ ไม่ใช่อยู่นอกองค์พระเนาะ นะครับ ต้องอยู่ภายในแสดงภายในเท่านั้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ ที่จะให้สังเกตคือ รอยสนิมนะครับ รอยสนิมต่างๆเนาะ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ พยายามจะทำให้มันชัดขึ้นนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ รอยสนิมต่างๆนะครับ ที่แฝงอยู่อย่างที่บอกนะครับ โลหะ ความซับซ้อนต้องอยู่ด้านในนะครับ ไม่ใช่ด้านนอกเนาะ อันนี้คือคราบคาร์บอนนะครับ ตอนที่หล่อพระเนาะ นะครับ คราบคาร์บอนนี่ สนิมต่างๆนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นเนาะนะครับ แม้อย่างที่บอกนะครับ ความหดรัดตัวขององค์พระ นะครับ ต้องมีความหดรัดตัวเนาะ ไม่ใช่ความคม ไม่ใช่ความตึงนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ โลหะจะไม่เรียบนะครับ จะไม่เรียบเนาะ โลหะ ดูนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะ ผมพยายามทำให้พี่ๆน้องๆเนี่ยเห็นชัดนะครับ เวลานำเสนอออกไปนะครับ เอาดูนะครับ อ่า โอเค ชัดละนะครับ เห็นไหม นะครับ สนิมนะครับ ขึ้นแล้วเนาะ เห็นไหม สนิมขึ้นตามซอกนะครับ บริเวณที่เราอาจจะไม่ได้สัมผัสมากนักเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ ดูโลหะนะครับ เห็นไหม คราบคาร์บอนหรือคราบออกไซด์นะครับ จะเข้า เพราะว่ามันมาองค์นี้นะครับ ไม่ มัน ไม่ ไม่ได้ผ่านการอัดกรอบพระมาเนาะนะครับ อาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าคราบ เอ่อ พวกคราบออกไซด์ หรือว่า เอ่อ หรือว่าพวกลม พวกขี้ฝุ่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณลองดูนะ โลหะนะครับ โลหะเนี่ยเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยนะครับ สังเกตเนาะ นี่นะครับ อันนี้มีรอยตามดต่างๆนะครับ มาดูบริเวณศีรษะนะครับ เห็นไหม คุณดูโลหะนะครับ โลหะ ไม่ได้อยู่ เอ่อ นอกองค์พระเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ดูนะ มันอยู่ อยู่ในเนื้อองค์พระเท่านั้นนะครับ โลหะ ต้องอยู่ในเนื้อองค์พระนะครับ อันนี้คือสนิมเนาะนะครับ เห็นไหม จะมีรอยตะไบเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเก็บงาน พิมพ์นี้ พระหล่อโบราณนะครับ จะเป็นการ หล่อแบบเบ้าประกบนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นการประกบของแม่พิมพ์นะครับ เห็นไหม จะเห็นการประกบเนาะ สอง สองด้านปะครับ น่าจะใช่นะ สองด้านนะครับ ดูนะครับสองด้านเนาะ ดูนะครับ คุณลองดูนะนะครับ อย่างที่บอกนะครับจะไม่เอ่อ จะไม่เรียบตึงนะครับจะมีความหดรัดตัวขององค์พระนะครับเห็นไหม จะมีความหดรัดตัวจะไม่มีความคมเลยนะครับสังเกตดีๆนะ นะครับจะมีการยุบย่นย่อ ขององค์พระนะครับด้านหลังก็จะเป็นออกไซด์นะครับที่มัน เยอะนะครับที่มากับอากาศเนาะนะครับ หรือเรียกอย่างนึงก็คือพวกสนิมนั่นเองนะครับ เอามาดูใต้ฐานบ้างนะครับใต้ฐานองค์นี้นะครับ เห็นไหมอย่างที่บอกนะครับคุณจะเห็นรอยตะไบ นะ เห็นนะครับแต่สัมผัสไม่ได้เข้าใจคำนี้ไหมครับ เห็น แต่เวลาเอามือลูบหรือสัมผัส นะครับรอยตะไบเนี่ยจะไม่มีนะครับเพราะว่ามันได้ตื้นได้ด้านหมดแล้ว นะครับพวกออกไซด์ ต่างๆ พวกคราบขี้เบ้าเนี่ยมันก็เข้าไปกินนะไปกินร่องรอยตะไบเนี่ยนะครับทำให้ หายหมดนะครับคุณดูนะครับหลุมบ่อนะเป็นการ ดูพระ ได้อย่างง่ายดายมากเลยนะครับพวกหลุมพวกบ่อนะครับ เอามาดูนะครับ เห็นไหมนี่ ดูใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหม นะครับ อย่างที่บอกเนาะนะครับ โลหะ จะต้องอยู่ด้านในองค์พระเท่านั้นนะครับ การซับซ้อนจะอยู่ด้านในเท่านั้นนะ จะอยู่ข้างนอกไม่ได้ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมี นะครับพิมพ์นิยมนะครับฐานสูงเนาะกรุวัดขวางหลวงพ่อเงินนะครับเอามาให้พี่ๆน้องๆนะครับชมกันนะครับเห็นไหมเป้าประกบนะครับสองข้างนะอย่างที่อย่างที่บอกนะครับ เห็นไหมความหดรัดตัวนะครับต้องมีความหดรัดตัว ต่างๆนะครับเห็นไหม พระนะครับจะ ตึงและคมชายจีวรคมเปี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับพระรูปหล่อโบราณเนาะนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ เอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมบารมีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ